กีฬาทุ่งโพทุ่งโพสเตเดียม
ที่มอบ
ทุกๆครั้งนะครับ
ทุนการศึกษากับนักเรียนนะครับ
รอบเดือน
โดยสนามทุ่งโพสเตเดียม
เรื่องราวของ
ครับมีเด่นปากพนังเป็นพิธีกรนะครับ
ให้กับน้องๆ
มีคุณนครพรหมเพชรนายสนามนะครับเสื้อดำ และก็พร้อมด้วย
การสนับสนุนจาก
ท่านผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญมานะครับมอบรางวัล
ท่าน
กองทุนน้ำดื่ม F1 ครับ
เราก็จะแบ่งไว้ 1 บาททุก 1 ขวดนะครับแบ่งไว้ 1 บาทเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ช่วยเหลือน้องๆนะครับลูกๆนักเรียนที่อยู่ในเขต
จำหน่ายน้ำดื่ม F1
อบตทุ่งโพตรงนี้
น้ำดื่ม F1
นะครับ ตรงนี้วันนี้เรามีทุนการศึกษา
ขวดละ 1 บาทครับมีทุนการศึกษานะครับ
มอบให้ ทุนนะครับ
ห้าทุนนะครับ
ทุนแรกก็ขอเรียนเชิญคุณสุชาติเกียรติสิรินายกอบตทุ่งโพ
นายกอบตทุ่งโพครับ
เด็กชายธีรเมธ
คุณสุชาตินะครับ นายกอบตก็มอบครับทุนเป็นทุนแรกนะครับขอบคุณนายก
นายธีรเมธฤทธิชัยนะครับ จากโรงเรียน
ขอบคุณนายก
ทุ่งโพนะครับ
สุชาติเป็นอย่างมากครับ ครับ มอบทุนนะครับ โดยสนามทุ่งโพนะครับ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา บ่อยครั้งนะครับรายการ
ทุนต่อไปนะครับ
ทุนต่อไปนะครับ
เชิญที่เอสันติภาพครับ
เอสันติภาพนะครับเป็นผู้มอบครับทุนต่อไปนะครับ
บ้านเราครับมอบให้กับ
รองเบอร์ชีวิตของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมีชื่อเสียง
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6โรงเรียนวัดแร่สุทัศน์ครับ อ้าวข้างหน้าเลยลูก นี่คือ กองทุนน้ำดื่ม F1
ครับกองทุนน้ำดื่ม F1 ครับ โดยสนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับมอบทุนการศึกษาครับ
ทุนต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญกำนันสมชายสารพงศ์กำนันตำบลทุ่งโพครับ มอบให้กับเด็กหญิงขวัญจิรานารีผลโรงเรียนบ้านอ้ายเหล่าครับ
ครับกำนันตำบลทุ่งโพนะครับ ขอบคุณกำนันตำบลทุ่งโพมากๆเลยครับ โดยนายนครพรหมเพชรนะครับ
กำนันมากๆครับ แล้วก็ทุนที่สี่
นะครับ
ตรงนี้ก็ขอเรียนเชิญกำนันจอย
ทุนที่สี่กำนันจอยนะครับ
กำนันเทพมรแสงอรุณครับตำบลกำนันตำบลปาก
ครับมอบแทนนะครับนายนครพรหมเพชรนะครับ
นายสนาม
มอบแทนครับมอบแทนกำนันจอยนะครับ
นะครับ เด็กชายเมธาศักดิ์ เมธาศักดิ์นะครับ จำชื่อตัวเองได้นะครับ ทุนที่สี่ครับ แล้วก็ทุนต่อไปนะครับ จะมอบให้กับเด็กชายจตุรพงษ์ชูช่วยนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับจากโรงเรียนบ้านหนองทอง ให้นายสนาม อ๋อท่านนายกท่านนายก
นายกมอบอีกทุนนะครับ ขอบคุณนายกอบตทุ่งโพเป็นอย่างมากนะครับครับนี่คือการมอบทุนครับมอบทุนการศึกษาถึงทำกันเป็นประจำนะครับของสนามทุ่งโพสเตเดียมโดยน้ำดื่ม F1 นะครับขอบคุณมากๆครับเราก็ไปแลสิ่งดีๆภายในสังเวียนนะครับ
โอเค